ไอ้พี่เท่จะรู้ปะวะ
ผม210ครับ โอเค
กูเอง
แม่งขมับเดี๋ยวขมับให้เดี๋ยวขมับให้ไอ้สัตว์หนีดิหนีดิ
กูเอง กูเองกูเองกูเอง
หนีดิ
คนดูคิดว่าผมรอดปะ ขับแท็กสีดำด้วยฮะ มันจะรู้เพราะรถนี่แหละ ผมว่าไอ้ฟอยมันจำรถผมได้เว้ยเพราะมันเป็นคนเผารถผมอะ มันเป็นคนมาดันรถผมออกอะมันต้องรู้แล้ว มันต้องรู้อะ ดูวอ7กัน ฮัลโหล
เออพี่
มึงอยู่ไหนอะ
เอออูเกาะเคดีอูเกาะเคดีอ่ะอูกลางอ่ะ
มึง มาเรเบลกันได้ปะ กูจะเอาของไปเก็บไปเด็กของในตัวบึ้มบั้มเลย
มันอยู่ใช่ไหม
ของเปิดกาชา
ไม่ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ในไอ้คุกใหญ่
ไก่เฮ้ยไปรีวิวกันผมเอาของไปเก็บ
เอ อมาเรเบลดิมาเรเบลดิ ว่าเดี๋ยวคนเข้ายังไม่เยอะอ่ะน่าจะไม่ค่อยเจอหรอกมั้ง Let's go เอ๊ะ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  ชิลเดอร์ชิลเดอร์
ใช่ใช่ไหมครับ กระเป๋าผม210ครับ เลขอะไรเอ่ยส่งข้อความมาหน่อย
เฮ้ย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  ขออะไรเฮ้ย ไอ้พี่เท่จะรู้ปะวะ
ไปหลังเข้า
มาละผม210ครับ โอเค
โชคมาโชคซ้ายมือโชค
อย่า กูเอง กูเอง
แม่งขมับเด็กขมับให้เด็กขมับให้ไอ้สัตว์หนีดิหนีดิ
กูเอง กูเอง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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองเฮ้ย
หนีดิ หนีดิ เอาเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ย
เอา
กูเองเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษที โทษทีครับเฮีย
พี่เหรอ
พี่ไม่พูดอ่ะพี่โอ
อารมณ์มันกำลังพาไป
เออมึงจะค้วักไม้ทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
โทษทีอารมณ์กำลังพาไปครับเฮีย
เฮ้ย
ขอโทษครับ
กูเกือบตาย
อยากตายไอ้ที่นี่อยากตายไงควักไม้
ผมก็โทรหาไม่รับเพราะนึกว่าโดนไปแล้ว
ไม่โดน รอพวกมึงอยู่เนี่ย
เต้นรั่วเลยนะไอ้เหี้ยกูไอ้แวนสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว
มันอยู่ไหนวะไปล่ามะ
โทษด้วย
อันนี้ใครเนี่ยเหรอครับสุดเหรอ
เอาว่าจังไหน
อ๋อนี่ไอชื่อผมจำชื่อไม่ได้ผมรู้ว่าเป็นใครอ่ะ
ผมโจ
ผมเคยเช็คไปละ
ผมบักโจโฉครับ
เออนั่นแหละ
โอเคครับ
นี่อ้อนตีนมาเดินอ้อนตีนมา ร้านไหนดีวะบ้านปะ
บ้านมันดีกว่า
มันไส้วะเมื่อเช้าปากโคตรดีเลยเฮีย
ใคร
แต่ก๊อตอะ ก๊อตแม่งปากดีมากเมื่อเช้าอะ
ไอ้ฟอยไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงขอโพสทวิตกัน
ต้องถามพี่สกอตไหมพี่ พี่เป็นอะไรครับ
ครับน้อง
ต้องถามพี่สกอตแม่งปากโคตรดีเลยแม่งโพสทวิตอะ
ไอ้ครับไทย
ขัดหมอเฮียอะไรวะขัดหม้อหรือไม่โทร อันนึงขอโพสอีกรอบนึง
แต่พี่บ้าน
ก๊อปปี้ได้เหรอวะไอ้เฮียไม่ได้ด้วย
เอามานี่เดี๋ยวมาไอ้บินก่อนไอ้บินไอ้ลงเนี่ย
ลืมไม่โทรโทษที
เอาพี่
ไปไหนไปเรียกได้มา
เอาหนึ่ง
ไอ้โชคเติมน้ำมันอยู่เพื่อนนอน
กูเติมด้วย
ไอ้แวนหยิบโทรศัพท์ให้หน่อยดิสองเครื่องในรถอ่ะ